ปัญหาต่อมาที่น้องๆมีนะ ก็คือเรื่องการอ่านช้านี่เอง ข้อสอบ A level อังกฤษเนี่ย อย่างที่เราดูไป มันก็จะมี 80 ข้อ 90 นาที และ part reading เนี่ยมี 40 ข้อนะ แล้วก็ควรพยายามทำให้เสร็จใน 60 นาที ก็จะเห็นนะว่าเวลาเนี่ยมันน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนข้อ ถูกไหมสิ่งที่น้องต้องฝึกเนี่ยก็คือการ speed reading หรือว่าการอ่านให้เร็วขึ้น โดยที่เวลาอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ย สิ่งที่น้องควรทำก็คือการ pre-scan ก่อนนะก็คือการอ่านเร็วๆก่อน อย่างแรกที่พี่พูดตลอดนะก็คือให้น้องอ่านโจทย์ก่อน เวลาทำข้อสอบ reading นะ ให้อ่านโจทย์ อ่านคำถามก่อน แล้วก็ขีดเส้นใต้นะว่าคำถามอันนี้เนี่ยมันถามเรื่องอะไร อย่างเช่นถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรคำพวกนี้เนี่ยที่เป็น keyword น้องก็ต้องวงเอาไว้หรือว่าขีดเอาไว้ น้องๆหลายคนเนี่ยพลาดตั้งแต่อ่านคำถามผิดเลยก็มีโอเคนะ เพราะฉะนั้นในห้องสอบจริงอ่านโจทย์ก่อนทุกครั้ง